ไปเลือกตั้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบแปลกนิดนึงนะอ่ะเพราะว่าหน้าตาแปลกก็เลยต้องทำอะไรแปลกๆเพื่อให้เข้ากับหน้าตาโอเคค่ะดิฉันมิ้นท์สุธาสินีประทีปค่ะเป็นตัวแทนจากสภานักศึกษาวันนี้เรามีภารกิจพิเศษอ่าวันนี้เราจะไปตามติดแต่ละสโมสรนักศึกษานะคะว่าตลอดการทำงานหนึ่งเทอมที่ผ่านมาเขามีความรู้สึกยังไงบ้างและเขาอยากจะฝากอะไรถึงพวกเราบ้างและที่สำคัญบางสโมสรเขาเปิดตัวโฉมหน้าสโมใหม่กันด้วยแหละอ่ะเราจะไปดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยเขาไฟแรงกันขนาดไหนอ่ะแบบพร้อมแบบ คือบางคนที่ตัวพุ่งออกไปแล้วอะไรอย่างนี้อ่ะเพราะว่าเรามีกิจกรรมที่ใกล้จะถึงนี้นั่นก็คือกิจกรรมการเลือกตั้งใหญ่ของสถาบันของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้มาเลือกตั้งกันเยอะๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาสมัครเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมแล้วก็การทำงานของเรานั่นเองนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาแล้วก็เป็นการช่วยสถาบันช่วยคณะของเราเนี่ย ให้โด่งดังมีชื่อเสียงแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็แบบ เต็มเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่สมาคมอาเซียนของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าบทสัมภาษณ์ของแต่ละคนเนี่ยจะดุเดือดเผ็ดมันแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะอันนี้ก็คือตัวแทนสองท่านตัวแทนผู้นำนักศึกษาเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทั้งสองท่านอันดับแรกเนี่ยให้แนะนำตัวกันก่อนว่าชื่ออะไรมาจากไหนกันบ้างจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเอ็กซ์นะครับกำลังศึกษาอยู่สาขาวิศวกรรมเกษตรปีสองครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อปานะคะ อยู่สาขาวิศวกรรมเกษตรปีสามค่ะ
จ้าอ่าเห็นเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะนี่คือตัวแทนนักศึกษารุ่นต่อไปใช่ไหมเป็นรุ่นต่อไปใช่ไหมคะค่ะก็อยากจะถามก่อนว่ารู้สึกยังไงกับคำว่าผู้นำนักศึกษาจ๊ะ
อืมผู้นำนักศึกษา
อือหือ
คือฟังแล้วมันเท่ครับแบบ มันนะ
เท่
พอได้ฟังคำว่าผู้นำเนี่ยมันรู้สึก เหมือนสุดยอดอ่ะ
สุดยอดอะไรคือสุดยอดของคำว่าผู้นำนักศึกษา
อ่ะ ก็ผู้นำนักศึกษาก็เป็นตัวแทนนักศึกษาครับ มาทำงานส่วนกลางเสียสละมาทำงานส่วนกลางเพื่อทำงานระหว่างนักศึกษากับคณะ
อืมดูหล่อปะอ่าคนนี้บ้าง
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนที่คอยประสานงานระหว่างกับทางคณะกับทางนักศึกษานะคะ เป็นเหมือนกับกระบอกเสียง
อ
ให้กับทางนักศึกืษา
มจ้าเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะที่แบบว่าเป็นตัวแทนนั่นเองอ่ะแล้วก็ทำไมถึงอยากมาทำสโมสรนักศึกษา คนนี้ตอบก่อนก็ได้
โดนหลอกมาค่ะ
โดนหลอกคนไหนหลอกคนไหนหลอกเพื่อนฉันบอกมาเดี๋ยวนี้
นี่มีพุงอ้วนป่ะ
อ่ะ มีชี้ <laughs> โดนหลอกจริงๆหรอ
เดี๋ยวหรอไม่เอาจริงๆแล้วก็คือเพื่อนชวนมาค่ะก็ตอนแรกเพื่อนที่ทำมาก่อนเขาก็ชวนมาทำแล้วก็รู้สึกว่าเออทำแล้วเราได้รับอะไรหลายๆอย่างนะมันเป็นอย่างแรกคือเหมือนกับเป็นการฝึกตัวเองด้วยทำให้เราทำงานเป็นมีความรับผิดชอบแล้วก็แบ่งเวลาเป็นค่ะแล้วก็ แต่พอทำไปทำมาเนี่ยเราก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของการทำงานภายในคณะนะคะ
ดูอบอุ่นอะไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็บางมันร้อนไงมันเลยดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะหรือว่าไม่ใช่
พอไม่เปิดแอร์ก็นะ
มันเลยอบอุ่นอ่านางไม่เปิดแอร์นางเป็นคนเป็นคนดีนะเนี่ยนางช่วยสถาบันประหยัดนิดนึงเอออ่ะคำถามต่อไปอยากจะถามว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำนักศึกษาเองเนี่ยเราอยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ไหมของคณะหรือว่าของสถาบันก็ได้
อืมก็จริงๆแล้วอยากให้มีการ support กิจกรรมมากขึ้นค่ะหมายถึงว่าสนับสนุนนักศึกษาที่ทำกิจกรรม
จ้า อืม
แบบอาจจะเรื่องอำนวยความสะดวกอย่างเช่นแบบเออติดต่อขอใช้สถานที่หรือแบบอะไรประมาณนี้
อื ม อ่าคือนางเคยทำมาแล้วไงคือนางค่อนข้างที่จะเจ็บใจนิดนึงนะคะอืมเอาคนนี้
อืมก็สำหรับผมก็เรื่องความปลอดภัยอะครับของนักศึกษา ไฟ
อ่า safety
ไฟในสถาบันหรือว่าคณะตามที่ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมืดอะครับก็เลย อยากให้ช่วยเพิ่มความสว่างนิดนึงข้างนอกด้วยนะครับไม่ใช่ข้างในอย่างเดียว
อ่าคือไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวในคณะเองหรือว่าข้างนอกเองใช่ไหมเออเนื่องจาก
อ่า
พี่ว่าเราน่าจะดูสีผิวเรากันเองแล้วแหละที่ให้เปิดไฟอะไรอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบไปสิฉันดำสุดว่ะประเด็นอ่าเราข้ามประเด็นนี้กันไปดีกว่านะคะ <laughs> สุดท้ายสุดท้ายแล้วกันคือว่าเนี่ยอีกอีกไม่นานเนี่ยจะมีจัดการเลือกตั้งขึ้นอ่าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยชวนเพื่อนๆน้องๆเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งกันนิดนึงเออ
ไปพูดก่อน
พูดกันแล้วกัน
อ่ะได้อ่ะก็อยากเชิญชวนให้มาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะก็หนึ่งเสียงเล็กๆของเราเนี่ยพอรวมกันแล้วมันก็จะเป็นเสียงที่ดังขึ้นทำให้คนเขาได้ยิน
Lady First จ้ะ อ่า
อ่า
อ่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนกันมาเลือกตั้งเยอะๆนะครับเพราะว่า เสียงหนึ่งเสียงเนี่ยสำได้เพิ่มกำลังใจให้กับคนทำงานส่วนกลางได้เยอะมากครับ
ใช่ไหม คือแบบพูดแล้วมันเศร้าอ่ะโอเคงั้นจบแค่นี้ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มาเป็นตัวแทนให้เราวันนี้นะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ